วันนี้ก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะคะ ที่เป็นที่ดินที่มีเส้นทางเข้าออกสะดวกนะคะ มีด้านหน้านะคะที่ติดกับถนนดินนะคะ มีหน้ากว้างอยู่ที่ 100 เมตรเลยนะคะ มีความลึกความยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงอยู่ที่ 167 เมตรเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องเกดเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ วันนี้เราก็มายืนอยู่ในเขตพื้นที่บ้านโนนพัฒนาหมู่ที่ 11 ตำบลเมืองปราสาท อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้ก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะคะ ที่เป็นที่ดินที่มีเส้นทางเข้าออกสะดวกนะคะ มีด้านหน้านะคะที่ติดกับถนนดินนะคะ มีหน้ากว้างอยู่ที่ 100 เมตรเลยนะคะ มีความลึกความยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงอยู่ที่ 167 เมตรเลยค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่ เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่ 10 ไร่เต็มค่ะ เจ้าของเสนอขายในราคายกแปลงนะคะ ไร่ละ 120,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ตกเฉลี่ยโดยรวมแล้วก็อยู่ที่ 1,200,000 บาทนะคะ เป็นแปลงที่ดินที่ เหมาะสำหรับที่จะมาขุดเป็นโคกหนองนานะคะ หรือจะมาสร้างเป็นบ้านสวนปลูกพืชผักผลไม้ได้เป็น ที่ดินที่มีดินดีเป็นดินเหนียวสีดำๆนะคะ ส่วนเพื่อนบ้านนะคะก็ เป็นบ้านสวนลายล้อมอยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินของเรานะคะ เป็นแปลงที่ดินที่ไม่เปลี่ยวนะคะ เส้นทางเข้าออกสะดวกด้านหน้านะคะที่เป็นถนนดิน เป็นถนนสาธารณะที่เป็นถนนดินมีหน้ากว้างอยู่ที่ 6 เมตรเลยนะคะ ก็จะมีรถสัญจรไปมา เรื่อยๆนะคะ ส่วนภายในแปลงของเรานะคะ ก็จะมีสระน้ำอยู่ 1 ลูกนะคะ เนื้อที่ของสระน้ำอยู่ที่ 1 งานค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่ อยู่ใกล้ๆคลองน้ำนะคะ สามารถดึงน้ำเข้ามาใช้ได้ คลองน้ำก็จะอยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราประมาณ 80 เมตรเท่านั้นเองค่ะ ส่วนเพื่อนบ้านไฟฟ้าประปานะคะ ก็จะห่างจากแปลงที่ดินของเราประมาณ 200 เมตรค่ะ ห่างจากถนนคอนกรีตที่เข้ามายังแปลงที่ดินของเราก็ประมาณ 200 เมตร เช่นกันค่ะ ห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองปราสาทนะคะ มา ประมาณ 6 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากตัวอำเภอโนนสูง สถานที่สำคัญสำคัญของอำเภอโนนสูง ก็ประมาณ 12 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากตัวเมืองโคราชมา ประมาณ 27 กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครมาก็ประมาณ 262 กิโลเมตรค่ะ เป็นที่ดินที่ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะคะ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 169 เมตรเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นภายในแปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะมีสระน้ำอยู่1ลูกที่เราได้เกริ่นไว้ เนื้อที่ของสระน้ำอยู่ที่ 1 งานนะคะ หรือ 100 ตารางวา ปัจจุบันนี้เจ้าของก็ได้ ปล่อยปลาไว้หลากหลายชนิดนะคะ ก็จะสังเกต เห็นได้ว่ามีปลาเยอะมากค่ะ หากท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่ ๆ ที่จะมาขุดลอกเป็นโคกหนองนา หรือจะมาทำไร่นาสวนผสมแปลงนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงเนื้อที่อยู่ที่ 10 ไร่เต็มเจ้าของเสนอขายในราคา ไร่ละ 120,000 บาท รวมแล้วก็อยู่ที่ 1,200,000 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจก็สามารถที่จะ เดินทางมาดูที่ดินโดยตรงได้นะคะ เส้นทางการเดินทางมาดูแปลงที่ดินของเราก็อยู่ห่างจากถนนหมายเลข 6019 เพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ห่างจากถนนเส้น 2150 มาก็ 6 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ หากท่านใดสนใจแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเดินทางมาดูที่ดินของเราได้นะคะ ตามพิกัดที่เราได้ให้ไว้ใต้คลิปนะคะ หรือจะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันค่ะ ที่ LINE @PAKN999 นะคะ หรือจะโทรสอบถามมาที่เบอร์โทรศัพท์ ก็ได้เช่นกันค่ะ ที่เบอร์โทร 0814133164 คลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ